สวัสดีค่ะ วันนี้เอาน้องอ้นมาให้ดูนะคะ น่ารักน่ารักเลย ไอ้หนู ตาดำ อันนี้น้องอ้นอายุได้กี่เดือนแล้วขิง 3 เดือนไม่ถึง 3 เดือน 2 เดือนเกือบ 3 เดือนเนาะ นี่นะกำลังดื้อเลยเนาะอีหนู
ตกเลย
เขี่ยลงมาขิงเขี่ยลงมา เขี่ยลงมา นี่นะ ดูตา ดูตาหนา นี่ น่ารักไหมขิง ขิงน่ารักไหม
ลงมาเลยนะ
เอออุ้มได้นี่ไง น้องขิงอุ้มให้ดูแล้ว คุณน่ะ อือหือ อันนี้ตัวเมีย ตัวเมียจะมีนมแล้วเนาะ นมโผล่เลย
นมโพ
น่ารักไหมขิง น่ารักไหม น่ารักไหม อุ้มได้ อุ้มได้ อุ้มได้นะ ขิงอะ เมื่อยละ ไหนออกแล้วเนี่ย อย่าดื้อ อันนี้น้องหน้าด่าง น้องหน้าดำ ไม่ใช่หน้าด่าง หน้าดำอ่ะ ไอ้ดำ
ไอ้หนู
อันนี้ล่ะ อันนี้ก็หน้าด่าง แฮ่ แฮ่ หุ่นน่ะ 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 เลียแล้ว ชอบเลียมือ มันเค็มดี
อันนี้ตัวที่เราอุ้มเหรอ
แม่น อุ้ยตัวนี้น่ารักอะขิง ดูดิ ดูตามัน เนี่ย ตาออกดำๆอ่ะ เหมือนคนอดหลับอดนอนมาเลย เอามันไต่เอามันไต่มาไต่ เฮ้ยไปไวโพด จ้าเอ๋ ไอ้หนูไปไหน ไปคุบเด้อไปคุบเด้อไปแล้ว
ยากนะ ตะเพนะ
อย่าเห็ดมันแหง
เหยียบมันได้ เบื้องไหน
ตัวเล็กนี่ ไปไวมาก เอาไอ้ด่างนี่ไปวิ่งทิ้งเอามาลงเอาตัวนี้ไป
ใช่เอาจริงนะ
ดูมันจะวิ่งไป
อุ้มสองตัวสามตัวในตา
อุ้ยดูดูก้นน่ะดูก้นดูก้น ดูก้น ยิงเอาอุ้มขึ้นดู
อืม ให้มันไปไปผุนเลย
เออพอ อุ้มอีก เอาหลายๆเลยเอาเยอะๆเลย สองตัวแล้ว
เออโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย
เอาหน้ามาให้ดูหน่อย น่ารักไหม
น่ารักไหม
หน้าเหมือนน้ำขิงเลยหน้าเหมือนกันเลย
ได้ไม่พูด ไปเลย
น่ารักไหมน้องขิง ดู
หมดไปแล้ว
อืมใช่เอาหน้าตัวเนี้ยในจอมยุทธ
นี่เหรอ
อืม
หนูจะออกไปไหนลูก
เอออะไร
ไปเที่ยวเหรอ อาบน้ำไหม
ไอ้คนไอ้คนไอ้คน
จะอาบน้ำไหม ทำหน้าสุดหล่อนน่ะอย่าออกมา
ยอมชน
เวลานี้คือเวลานอนของนาง เดี๋ยวก็จะง่วงนะ
ชอบดิก็
ไอ้เจ้าเอ๋ ฟันดำจังเลย
ยิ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  จี
ไอ้ตัวนี้นอนแล้ว สงสัยเหนื่อย เหนื่อยมาก
เอาลงไปในบ่อขิง
ดูแล
หลายๆตัว เอาลงไปในคู่เอา
เอามารวมกันสิ เอ้ยอย่าทำน้องแรง เดี๋ยวน้องจะ ดื้อ ตัวใดสวย
ถ่ายวิดีโอสั้นที่แน่ มาจากไหนพี่
จ้าเอ๋ อีหนู อีหนู อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วดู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  เห็นอะไรลูก เห็นกระมังเหรอ ฮะ ฮะเห็นทำไม
จองไงบึ้งมันจองไง
จ๊ะเอ๋ นี่ เอามาลงบ่อแล้วนะคะ ลงบ่อกินข้าว โอ้โห อีกตัวหนึ่งหลับ อยากขึ้นมาเหรอ ขึ้นมาเหรอ อีกตัวหนึ่งหลับ ไอ้ด่าง <laughs> ด่างเอ้ย ด่าง ด่างมานี่สิ ทีนี้ลงบ่อเลยนะ ดูหน้านางดิ แต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย มองอะไร ฮะ มองอะไร ไม่เคยเห็นเหรอ ฮะ
อ้าว โอ้ย มดแดง
มองอะไรไม่เคยเห็นเหรอ ฮะ ไปกินข้าวไป ไปกินข้าวไป
เฮ้ย โอ้ย มดแดง
ไปกินข้าวไป
เอ้า
ไอ้หนู
เดี๋ยวซอก
ไอ้ด่าง ไอ้ด่างไม่เหมือนเพื่อนหน้ามึงนะ
เต็มหน้าทั้งนั้นเลย
ด่างเอ้ย ไอ้ตัวนี้ไม่สนใจเลย นอนเหรอลูก ฮะ หนูง่วงเหรอ ฮะ ง่วงเหรอลูก หรืออิ่ม กินอิ่มแล้วนอนเนาะ ไอ้หนูเนี่ย ไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย ไอ้หนูเอ้ย ไอ้สันหลอน ไอ้พวกนี้ ไอ้ดื้อ พวกขี้ดื้อเนี่ย จอมมึนเลยนะเนี่ย จะขึ้นอย่างเดียวเลยเหรอ ไอ้ดื้อ ดื้อ ไปไหน มานี่ กินข้าวดิลูก กินข้าวแล้ว ฮะ กินข้าว ลงไป โอ้ ไอ้ด่าง ด่างเอ้ย ไอ้ด่าง อุ้ย ตลกหน้ามันจังเลยตัวเนี้ย ตลกหน้าจังเลย อุ้ย ดู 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 ทำอะไรวะ เจ็บนะ ไปกินข้าว ดู ดู มาเลียมือได้บัดนี้ เอ้า เอ้า กินมือเด้อ พี่มันยิ่งร้องดังเลย
โอ้โห เป็นขบวนเลย
ร้องสิ เอาซอกใส่เด้อ
เหรอ
ซอกขีดใส่
ขีดยังแบบโกยเลยเนาะ
กินข้าวดิลูก
เอาแบบนี้เลยนี่ สะใจไหม
หนูหนู มานี่ดิหนู หนูชื่ออะไรเนี่ยฮะ ไอ้หนู หนูชื่ออะไร อืม กินข้าวไปลูกไป ดูมันทำอะไร
ว่านี้มันมาขึ้น
ไอ้สองตัวนี้ชอบกินมือ ชอบเลียมือเหรอลูกมันเค็มเหรอฮะ มันเค็มเหรอ ปะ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 มามามาไอ้หมูหมูหมูไอ้หมูหมูหมูไอ้หมูหมูหมู นี่นี่นี่ดูหน้าสิ ดูหน้าไอ้ด่าง ด่างด่างด่างเอาหน้ามาดูดิ เจ๋ ไอ้หมู เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มึนสุดๆเลย สูเนี่ยมึนจังเลย เอาขึ้นกันแล้วตัวนั้น อันนี้กัด ดูมันขึ้นเพื่อนมันน่ะ เอ้ย ลงลงอย่าไปเหยียบกันแบบนั้นแม่ เจ็บด้วยนะ ไอ้ยังอันนี้นะ โอ้กินมือก็เป็นเอา ปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้โหไม่ไปเลี้ยง เลี้ยงไม่ขาย
ทำรายการเบิ่งเบิ่งอย่ากัดโทรศัพท์ลูก โทรศัพท์พ่อมึงนะอย่ากัดนะ อยู่ลูกอย่ากัดโทรศัพท์ ออกไป ดูมันจะแห้งโทรศัพท์ไปตัวนี้น่ะ มึนมึนสุดๆเลย มึงเนี่ย จอมมึนเลย นี่น่ารักนอนนอนทั้งวันเลยตัวเนี้ย นอนทั้งวันเลย ไอ้พวกนี้น่ะมึนไอ้สามตัวนี่มึนมาก ขึ้นมา น้องนอนนี่ไงน้องนอน ตื่นเลย ตกใจตื่นเลย <laughs> ตัวนี้ ทำหน้าตกใจเลยลูกหมู เอามานี่ดู เอามาให้อ้นดูเนี่ย เอามา